เฮ้ยคนนี้กูจองได้ปะ
ก็ได้นะพี่แต่ต้องผ่านผมก่อนว่ะ
Yeah come on Hey let's go Hey จองได้ไหมวะคนนี้กูเห็นก่อนให้กูจองได้ไหมวะเอ้ย
แล้วพี่จะรอได้ไหมครับแต่ผมจะลองก่อนพี่จะรอได้ไหมครับ
ก็เอาจริงๆให้ดูเลือกมันก็คงไม่อยากอะถึงหน้าตาไม่ดีมากแต่พี่เพชรและเฟกจัดอยากเป็นแม่ของลูกปะพี่ดูแลอย่างดีนะตอนนี้พูดได้คำเดียวอยู่แม่เลยมีปะหนูไม่ต้องกังวลถึงตัวพี่นั้นมีรอยสักอาดูไม่ค่อยจะดีแต่ในสมองมีรอยอยากจะเป้เงินเป้ทองให้ดูใช้ไม่มีค่าน้องเลือกไปเถอะคนดีรับรองในเป็นสิ่งเงินน้องจะเหลือใช้เด้ออู้ baby go อยู่กับพี่พี่จะพากินคีนเพราะว่าพี่เป็น king และให้เธอเป็น my queen สวีกับแจ็ครถที่กลางปีก love scene baby It's a new day, it's a new day I'm a small me when you come baby แต่เธอจะไปรักเขาแสดงจะไปรักดีแม่งเหมือนไฟที่แผดเผา Come to love me baby
พักก่อนน้องบอกให้พี่พักผ่อนถ้ามีดีแค่ปากพร่ำทั้งที่ชีวิตจริงพี่กระจอกมากหน้าตาพี่ท่านคงไม่อาจรอดแต่เนเวเอ็นก็มีอะไรจะบอกว่าเธอชอบแบบโตโน่ผสมกับเจเลอร์คล้ายเนเวเอ็นที่มีหน้าตาเป็น signature เรื่องชู้สาวเพลย์บอยไม่มีแน่จะขอเป็นสไปเดอร์แมนที่มีแกวนเป็น center แล้วพี่จะหลีกไม่หลีกจะหลบไม่หลบสาวทุกคนที่เล็งผมฉกได้หมดจีบหญิงสำหรับผมเป็นเรื่องปกติและดูเหมือนจากลิงจะกลายเป็นนกและซี King of Bird จิบจิบบินไปไกลลิบลิบ Watch me pick up all the girl with this flip ผมที่เป็นคิวบอยก็อยากจะเข้าไปลิ้มลองสาวคนนั้นจิกลีนหนุ่มหล่อมีคนนี้
เฮ้ยจองได้ไหมวะคนนี้กูเห็นก่อนให้กูจองได้ไหมวะเอ้ย
แล้วพี่จะรอได้ไหมครับแต่ผมจะลองก่อนพี่จะรอได้ไหมครับ
และนี่คือ Link of King และ Never End
พวกคุณเต้นกันเยอะมากเลยโชว์นี้ คือวางแผนกันมาใช่ไหมว่าอันนี้หรือว่าแบบยังไงฮะ
ก็พยายามบอกน้องว่าเราต้องใช้เวทีให้คุ้มอะครับ คือแบบเหมือนแบบว่า น้องค่อนข้างจะตื่นเต้นแล้วก็ช่วยน้องเรื่องแบบว่า เรื่อง stage อะไรเงี้ยก็แบบว่าเออพยายาม movement เยอะๆนะอะไรเงี้ย
ผมชอบท่าน้องเขาเต้นนะ Never End นะฮะ
พักก่อนน้องบอกให้พี่พักผ่อนถ้ามีดีแค่ปากพร่ำทั้งที่ชีวิตจริงพี่กระจอกมากหน้าตาพี่ท่านคงไม่อาจรอด
ที่จริงฮิปฮอปถ้าเต้นอย่างนั้นมันจะดูไม่ฮิปฮอปแต่เขามีความไม่แคร์อะไรฉันจะเป็นอย่างนี้ฉันจะแรปอย่างนี้เต้นอะไรก็ได้
เขามีความแปลกใหม่มีความมีอะไร ลูกเล่นมีพักก่อนอะไรที่เขามาทำใช่ไหมฮะอะไรมันมีความที่หวือหวานิดนึงเฮ้ยแปลกดี
ท่าเต้นไล่ลำใส่แว่นมาแล้วแบบลำมาผมแบบ
จริงๆเหนื่อยเลยนะวันนี้ลิงเหนื่อยเลยนะเจอเจอลูกเจอลูกลูกเล่นเขาเป็นแบบเนี้ย
พอเห็นน้องเต้นอยู่ข้างหลังตอนที่พี่ลิงแรปอยู่เนี่ยโห กำหมัดเลยอะรู้สึกอยากชกอะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
เต้นอะไรแบบนี้เต้นแบบอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย
แต่เท่แต่เท่
แต่มันเท่มันเฟี้ยวดีมันแบบคือเราไม่เราไม่พยายามจะเต้นอะไรที่แบบมันไม่ใช่ตัวเราอ่ะวันนี้มันรู้สึกว่ามันเป็นตัวเรา
เขาดูไม่ฝืนด้วยนะ
ใช่ดูไม่ฝืนแล้วท่อนแรปก็แบบ
เราจัด
จนกลายเป็นเข้า flow ตัวเองก็เฟี้ยวมากครับแล้วก็ลื่นมากแรปลื่นมากครับไม่เหนื่อยด้วยเต้นเยอะมากนะ acting อ่ะแบบ เหมือนดูโฆษณา
สูสีมากนะ
สูสีมากเลยคือแบบ
สูสีมากลำบากใจ
โอเค
ครับ
ขอบคุณความเห็นจาก ซี ทู ครับ คนหนึ่งจะได้ไปต่อ อีกคนหนึ่งจะพอแค่นี้ และนั่นคือการตัดสินใจจาก พี ดี ทั้งสี่ทีม และขอให้คุณทั้งสองคนโชคดี เราได้ผลการตัดสินแล้วครับ และผู้ชนะก็คือ เสมอกันครับเอาแล้วเสมอกันครับเอาแล้วเสมอกันครับเอาแล้ว เอาแล้ว เสมอกันเพราะฉะนั้นจะต้องแข่งขันกันอีกครั้ง และนี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณสองคนครับขอให้โชคดีครับ
โอเค
เต็มที่นะครับ
พี่ผมนกว่ะ
เอ้า อะไรวะ จริงปะเนี่ย
ก็ตามนั้นเลยพี่
เอาไหนมึงเล่าให้กูฟังดิ
อ๋อจะให้พูดตรงๆแต่คงจะมีเขาจีบเธอเลยเหมือนไก่ที่อยากจะปีนเราก็ไม่มีชื่อเสียงเหมือนพี่เขาสาวเลยปิดไฟเหมือนใน Take Me Out ไลน์ไปก็ดองแชท กูอยากจะพอจะพอจะพอละถ้ามาตรฐานจะสูงขนาดนี้ถึงเป็นเจเลอร์ก็คงต้องยอมแพ้แพ้ทางคนอย่างเธอไม่รู้จะรังยังไงดีถ้าความรักมันอยู่ที่หัวใจผมคงอาศัยได้อยู่แค่ปลายตีนหมาเห่าเครื่องบินก็พอจะเข้าใจจีบเข้าไปคนก็ขำอีกให้ความรักเธอไปตั้ง สามพัน ดันได้กลับมาแค่สามสิบโอ้ยนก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 มันจิกเข้ามาที่หัวใจต่อจากนี้ก็มีแต่ความแซดที่เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่ในตอนเช้าเช้าที่เหงาตลอดไปความรู้สึกครั้งนี้คงมีแค่เล่ามาปลอบใจยายา
ชีก็บอกว่าชีไม่ชอบกูชีก็บอกกูลิดเอามึงคิดดูเอ๊ะทำไมกูนั้นติดตอนชีกูเอ๊ะ because that what we gonna do เอ๊ะความรักของเธอมันเปิดเผยเอ๊ะชีทำให้กูเป็นจำเลยเอ๊ะและทำกับกูดังเฉลยเอ๊ะชีทำกูนกก็เฉลยเอ๊ะมึงก็นกกูก็นกมึงก็นกกูก็นกมึงก็นกกูก็นกเอ๊ะมึงก็นกกูก็นกมึงก็นกกูก็นกมึงก็นกกูก็นกเอ๊ะมึงไม่ต้องไปคิดว่าชีวิตเหมือนละครให้มันจบกันไปไม่ต้องฝืนหรือประคองสิ่งที่เสียไปไม่ต้องเสียใจอย่าไปหาใหม่ยังไม่สายไปชีก็เป็นหนังเสือที่ออกล่าแต่กูไม่ใช่เหยื่อกูคือซิมบ้าเปรียบดังผู้ชาย Don't smile เปรียบดังผู้ชาย Star You don't know me เอ๊ะแต่ แต่ว่ากูไม่ซีเสียน้ำตาเป็นลิตจิตวิตกจริตรักที่เกิดเป็นพิษจิตจึงอาจนิจา
เย่เย่เย่
ได้เรื่องได้เรื่อง
และตอนนี้ทั้งคู่ได้ใช้โอกาสสุดท้ายของพวกเขาไปเรียบร้อยนั้นนะครับ เราจะมาฟังคำตัดสินจาก พี ดี ทั้งสี่ทีมอีกครั้ง และขอให้คุณทั้งสองคนโชคดี และผู้ชนะนั่นก็คือ Link of King แสดงความยินดีด้วยครับ ความเสียใจกับเนเวนด้วยนะครับเชิญครับ ผู้ชนะในรอบนี้ครับ Link of King